ดีครับมื้อนี้ก็เช้าวันที่สิบห้ามกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับขอมีแต่ความสุขความเจริญผู้ใดมาฟังคลิปของดวงจันทร์ ตะวันทองเป่าเมโลเดียนแล้วขอมีแต่ขอให้ถูกรางวัลใหญ่ๆนะครับงวดสิมาฮอดมื้ออื่นนี่เด้อสุขุสุขคนครับ กาสิมาเป่าเพลงอ่ะ มอเตอร์ไซค์ทำหล่นครับของ อาจารย์สมเพชรสอนสุพรรณที่เพิ่นเพิ่นก็ได้ล่วงลับไปแล้วก็บ่ฮู้ว่าสิติดลิขสิทธิ์บ่ เมื่อวานนี่เป่าของอาจารย์สอนเพชรสอนสุพรรณมื้อนี้ก็สิมาเป่าของสอนเพชรสอนสุพรรณ เพิ่นก็อ่าอ่า เพิ่นก็ กลับไปสู่สามัญเรียบร้อยแล้วครับเพิ่นก็ไปดีเนาะไปสู่สวรรค์ สอนเพชรสอนสุพรรณเพิ่นก็ได้ก็อยากมาเป่าเพลง อ่าลำลึกถึงคุณงามความดีเพลงเพราะๆของเพิ่นของอ่าคุณของอาจารย์สอนเพชรสอนสุพรรณกับผู้ผู้ที่ล่วงลับไปสู่ภพอันสูงส่งเนาะ เพลงของเพิ่นนี่ก็ดังเกือบทุกเพลงนี่ครับสอนเพชรสอนสุพรรณเป็นต้นตระกูลอิหลีของ อ่าจังหวัดสุพรรณ สุพรรณนี่กำลังขอมรดกโลกนี่ครับว่าเป็นเมืองศิลปินขอขอขอเป็นอ่ามรดกโลกเกี่ยวกับทางศิลปินของจังหวัดสุพรรณเพิ่น ก็บ่น่าจะปฏิเสธครับในเมืองไทยเนี่ยแต่พูดถึงจังหวัดสุพรรณนี่นะ <laughs> เพราะว่าจะเป็นพุ่มพวงดวงจันทร์สอนเพชรสอนสุพรรณ อ่าสุรพลแมนมือแมนนี่เนาะ อ่าแล้วกับ โอ้ยบ่ต้องเว้าถึงกับขอนกิจศรีประจันมื้อนั่นน่ะแม่นเหมือนมิตรท่านที่ขอมรดกโลกให้จังหวัดสุพรรณนี่ถือว่าอ่าอ่าอ่า ผมว่า สมควรและได้รับ เกียรติ และได้รับหมายถึงว่า เหมาะสมเป็นอย่างยิ่งมันเถอะ <coughs> มรดกโลก <laughs> แต่ว่าเพิ่นไปขอมรดกโลกได้นี่ ผมดวงจันทร์ก็อยากไปขอมรดกมา ทั้งทั้งทั้งอเมริกาอเมริกาทั้งโลกเพิ่นก็สิผมบ่ทันได้ผัวกันหลายเนาะเพราะดวงจันทร์อยากขอมรดกอยากได้เมียหลายๆคนนั่น <laughs> โอ้ยโอ้ย <laughs> คือเมียผู้เดียวก็คือกินปนน่ะเนาะ สมมติว่าผู้มีเมียนี่ผมบ่ทันมีเมีย มันก็เลยบอกง่าย <laughs> คือถ้าสมมติว่าภรรยาหรือว่าเมียหรือว่าคนใกล้ชิดนี่ มันก็คือกินปนเนี่ยกินแต่มื้อเดียวกินแต่ปนแต่ปนแต่ปนมันก็บ่แซ่บเด้มันต้องมีการกินนั่นกินนี่ <laughs> มันสิมันถูกอ่า บ่เท่าเทียมนี่บ่ได้เด้มันไม่ถูกจำกัดนี่เขาเรียกว่าจำกัด ถ้ามันเว้าพวกม็อบสามนิ้วกี่กากทั้งหลายนี่ว้ายมันบ่เท่าเทียมมาจำกัดลิกมาจำกัดสิทธิเสรีภาพในการมีเมียหลายๆคนก็คอยว้าย <laughs> ผมก็จะเอาพวกคำม็อบสามนิ้วน่ะ สิมาจำกัดสิทธิ์จังไดให้เมียเมียผู้เดียวมัน <laughs> <laughs> แม่นว่าพี่น้อง แต่ว่าผู้หญิงเขาว่าน้ำเด้อเจ้าแต่ว่าจำกัดสิทธิ์เดี๋ยวก่อนมีผัวผู้เดียว <laughs> ก็บ่ได้คือกัน บางทีสิทธิ์ต่างๆนี่นะครับ ถ้าถือว่าแต่ผู้หนึ่งอ้างสิทธิ์ผู้ผู้หนึ่งมันก็อ้าง ฉะนั้นสังคมเนี่ยทั่วโลกเนี่ยนะครับ <laughs> เพราะว่าจะเป็นประเทศไทยอเมริกาแต่อยู่ในเทสเตทอังกฤษ ยุโรปอาทุกคนเนี่ย อ่าต่างๆเยอรมันเยอรมันสวิตเซอร์แลนด์สวีเดนฮอลแลนด์ มันก็เลยมีกติกาขึ้นมาเป็นกลาง ถ้าที่ไปใช้สิทธิ์กัน อ่าสิทธิเสรีภาพให้มันเป็นประชาธิปไตยคือยังม็อบสามนิ้ววัน <laughs> ข่อยมันก็ดูเอ้ยข่อยก็ขอใช้สิทธิ์ที่มาจำกัดสิทธิ์เดี๋ยวข่อยมีเมียผู้เดียวให้ข่อยมาฮักผู้เดียวอะไรจังไหน <laughs> ข่อยขอสิทธิเสรีภาพ <laughs> อเมริกาสิวันในประชาธิปไตย ฉะนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีข้อจำกัดมี limit ของมัน เช่น บ่ว่าจะเป็นสังคมสังสรรค์ในประเทศใด limit ของมันจะอยู่ที่ว่ารัฐธรรมนูญซึ่งบัญญัติมาเป็นมาตรา ให้อยู่ในขอบเขตมองนี่จังสั้นก็โอ้ยผู้งามๆเนี่ยผู้หญิงบ่โอ้ยข่อยก็ขอใช้สิทธิ์มันลำจำกัดสิทธิเสรีภาพก็ยังข่อยอยากได้ผัวหลายๆคนอ้ายเป็นเรื่องเป็นราวเป็นบักไงมันผัวก็สิตอมใจตายมัน <laughs> นี่แหละครับคำว่าสิทธิเสรีภาพม็อบสามจีบคุณธนาธรคุณปิยบุตรเนี่ย ต้องไปอมตีนโป้เจ้าของแล้วก็คิดแค่ๆคำว่าสิทธิเสรีภาพ นึกคำว่าสิทธิเสรีภาพประชาธิปไตยคือกันในเมื่อคนส่วนใหญ่เนี่ยยังต้องการโครงสร้างรัฐธรรมนูญ ซึ่งมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเนี่ยมันก็ต้องยอมรับมันก็ต้องค่อยเล่นค่อยไปหมายถึงว่ากรุงล้มไม่ได้สั่งมือเดียวเด้ เจ้าจบด็อกเตอร์มาแต่เจ้าว่าของเสียเจ้ายังไม่ทำ ขนหมายก็เส้นหนึ่งเลยเนี่ยถ้าเจ้าเอาตรรกะเท่านี้เขามาเปรียบว่ามันต้องเป็นสิทธิเสรีภาพที่ตลอดในเมื่อสังคมส่วนใหญ่เนี่ยเขาสั่งโครงสร้างมารัฐธรรมนูญโดยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขมีกติกาแบบนี้แต่เจ้าต้องยอมรับที่จะเป็นประชาธิปไตยเจ้าเรียนถึงฝรั่งเศสหรือเศษฝรั่งหรือมันไปไปขัดห้องน้ำอยู่ฝรั่งเศสบ่ <laughs> แค่นั้นที่เป็นด็อกเตอร์ด็อกขี่ด็อกดากก็สำคัญนะอืมมันจะมีธรรมาภิบาล มันจะมีธรรมาภิบาลในด้านรัฐธรรมนูญเท่าไหร่มีธรรมาภิบาลในด้านสิทธิมนุษยชนเท่าไหร่มีธรรมาภิบาลในการเรียนรู้สิทธิเสรีภาพเจ้าของมีข้อจำกัดตรงไหนสิ้นสุดมันก็คืออยู่ในภายใต้รัฐธรรมนูญของประเทศประเทศนั้นเมื่อไหร่ประชาชนส่วนใหญ่เห็นว่าโครงสร้างแบบนี้เป๊ะเป๊ะเป๊ะคือจังดอกเตอร์ปิยบุตรเราเนี่ยอันนั้นอีกประเด็นหนึ่งอันนี้เพราะว่าบ่เถียง เอออันนี้มันก็เป็นสิทธิเสรีภาพที่เจ้าที่โฆษณาว่าต้องปฏิต้องปฏิรูปสถาบันต่างๆที่ในเมื่อคณะปัจจุบันนี่นะ โครงสร้างรัฐธรรมนูญเนี่ยประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยออกประชามติถูกอย่างรัฐธรรมนูญที่เขาเข้ามาเนี่ย มันมันเป็นประชาชนส่วนใหญ่ คุณปิยบุตรก็ต้องคิดนะนี่ครับ ถ้าบ่คิดเนี่ยก็ซ้ำผมมาด็อกเตอร์เจ้าเนี่ยคนหมายผมยังมีสง่าราศีกว่าเด้ถ้าเจ้าบ่ไป นึกถึงอ่าข้อจำกัดสิทธิเสรีภาพมันต้องมีข้อจำกัดเหมือนถ้าที่มาปลุกระดมม็อบสามเนี่ยว่าสิทธิเสรีภาพมีข้อจำกัดจะเห็นว่าอเมริกานั่นไปหาคนแค่ไปบุกรัฐสภาบ่ท่านได้มีหยังบ่ท่านได้เฮ็ดอ่ารุนแรงคือจังม็อบสามนิ้วคือประเทศไทยถูกอเมริกายิงตายชับพอเห็นนี่ห้าศพ คือทุกๆประเทศนะ มันเอาออกไปประทันสิที่หาศพเนี่ยคือจังทุกประเทศอะทหารออกไปประทันนี่นักข่าวมันเร็วเร็วก็ทหารอีก <laughs> ถ้าเกิดว่าเอาออกไปประทันมันจะเป็นร้อยศพพุ่นว่า <laughs> โอ้ประชาธิปไตยดร.ปิยบุตรคุณธนาธรพรรคก้าวไกลหรือม็อบสามนิ้วประชาธิปไตยประเทศใดก็ตามน่ะ มันก็ย่างมาด้วยดอกกุหลาบเนี่ยดอกทุ่งวาลันเดอร์เนี่ยอ่าเราก็มาด้วยเลือดด้วยยางเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องเป็นมี limit เนี่ยสิทธิเสรีภาพต้องอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ อ่านั่นแหละคือจังว่ามาเนี่ย <coughs> มื้อนี้ว่าสิบ่เรื่องการเมืองเนี่ยแต่เตือนไปนิดนึงใช่ไหมเตือนสติในเมื่อเตือนไปสู่คนนั่นน่ะ อ่าอ่าอ่าในในในช่วงเนี่ย คือ ประชาชนประชาธิปไตยของมันอีหลีเนี่ยคือเป็นมติของประชาชนส่วนใหญ่เด้ ที่ ต้นทางก็ต้องประชาชนส่วนใหญ่ปลายทางก็ต้องประชาชนส่วนใหญ่ต้นทางก็คือประชาชนเลือกสสหรือเลือกต่างๆเข้ามาวันนี้ปลายทางเนี่ยพวกสสเนี่ยที่เป็นตัวแทนของประชาชนเนี่ยเขาไปอยู่ในพรรคไหนพรรคไหนพรรคไหนที่เป็นการจัดตั้งรัฐบาลนั่นก็คือเป็นเสียงประชาชนส่วนใหญ่ คุณธนาธรคุณปิยบุตรคุณปีธาเนี่ยอย่าไปลืมตรรกะตื้นตื้นอย่าไปคิดเลิกหลายมันว่าแม่นหู ไม่ต้องไปคิดหลายมานั้น คุณต้องคิดเป็นธรรมดาสามัญชนคุณถึงเข้าใจสัจธรรมบ่ต้องไปยุเด็กน้อยติดคุกติดตารางมวยผู้ใดเมตตาบ่ผู้ใดสงสาร ล้านนึงเอาขี่ม้ากองเดียวนะ มาตราหนึ่งหนึ่งสองจะยุบไปอีกศตวรรษพุ่นน่ะว่ามันทศวรรษ <laughs> ฉะนั้น ต้องยอมรับ ตรงที่ว่าประชาชนในต้นทางและปลายทางในชั่วโมงนี้สังคมไทยเขาต้องการโครงสร้างรัฐธรรมนูญ ที่มีสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นประมุขอยู่มือใดที่ว่าประชากรหลายๆเข้าไปทางหมู่เจ้าก็คักนั่นเป็นมือหนึ่งเป็นมือของหมู่เจ้ามือสร้างกรุงลมเราไปอีกศตวรรษหนึ่งบ่โดนดอก <laughs> ผมตายไปเจ้าตายไปก็มาเกิดไม่มาสู่กันอีก <laughs> อ่ามันต้องเล่นการเมืองแบบกลางๆแบบนี้แบบอ่าอ่าแบบแบบแบบขำๆน้ำ โอ้ยผมสิไปนั่นแม่แล้วคุณปิยบุตรไปมุดอยู่ใต้กระโปรงเล็กน้อยว่ากล้าว่าอ้ามันต้องเป็นแบบนี้ปฏิรูปการเมืองมันต้องมือมันต้องไปแค่ด่ากันไม่ต้องปฏิคุกถ้าเจ้าว่าด่าพระมหากษัตริย์บ่ผิดแต่เจ้าว่าล้มล้างแล้วมันก็ผิดเจ้าออกมาเดินขบวนเองตีออกมา <laughs> ไม่ได้ห้ามที่คุณธนาธรคือกันคุณพิธาเนี่ยไผก็ซ้ำถ้าว่าอันมันบ่ผิดก็ก็ต้องออกมา ต้องออกมาเรียกร้องเองลองเบิ่งติเออบ่ต้องไปยุให้พวกนักศึกษาเขาติดคุกติดตาราง นี่แม่นมาน่ะถามผ่านนี่เลย <laughs> อ้าวฟังฟังมอเตอร์ไซค์ทำหล่นบ่ว่าติติดลิขสิทธิ์ว่าถ้าติดลิขสิทธิ์ก็ที่ ก็ที่ตัดตัดลิขสิทธิ์ออกก็ที่เก็บเบ้าเอาไว้ <laughs> เอา ฟังครับ มอเตอร์ไซค์ทำหล่นว่าว่าฝอยหลายติดจำ intro ได้บ่ <laughs> ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมรับฟังครับ